นวดกดจุดสัญญาณคืออะไร เชื่อว่าหลายคนค่ะยังไม่เข้าใจในสิ่งนี้ จุดสัญญาณมันคือจุดที่มีความสำคัญบนร่างกายของเรา กดลงไปแล้วมันมีผลทำให้เลือดลมความร้อนต่างๆเนี่ยสามารถส่งไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะมีผลทำให้อาการต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นได้ ความเป็นไปเป็นมาของจุดสัญญาณเนี่ยมันมาได้อย่างไร ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการนวดไทยเนี่ยเมื่อก่อนเนาะมันแบ่งออกเป็น2สาย มันแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือการนวดแบบพื้นบ้านนวดกันเองตามภาษาชาวบ้าน แบบนี้เขาจะเรียกว่านวดสายเชลยศักดิ์ แบบที่2ค่ะเป็นการนวดให้กับขุนนางเจ้านายในวัง นะคะซึ่งเรียกว่าการนวดแบบราชสำนัก การนวดแบบนี้นี่เองค่ะเราจะต้องสำรวมนะคะหมอนวดจะต้องมีกิริยาที่สำรวมเรียบร้อยแล้วก็การจะกดลงไปแต่ละจุดบนร่างกายเนี่ยก็ต้องเป็นจุดที่แม่นด้วย ตรงนี้เองค่ะหมอนวดแบบราชสำนักเนี่ยก็ได้อาศัยประสบการณ์ความชำนาญในการนวดรวบรวมจุดที่มีความสำคัญต่างๆบนร่างกายกดลงไปแล้วค่ะมันมีประสิทธิภาพเกิดขึ้นแล้วก็รวบรวมออกมาเป็นองค์ความรู้ที่มีชื่อว่าจุดสัญญาณนะคะในร่างกายของคนเราเนี่ยตามหลักการนวดไทยแล้วตามหลักการนวดแบบราชสำนักก็จะมีจุดสัญญาณอยู่ทั้งหมด50 จุดด้วยกันเนื่องจากว่าความรู้เรื่องจุดสัญญาณนวดไทยอะค่ะมันยังไม่มีข้อมูลอะไรที่มารองรับเป็นวิทยาศาสตร์ก็เลยทำให้ยังไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากนักแม้แต่คนที่ทำงานในวงการนวดเองเนี่ยหลายคนยังไม่รู้จักเลยว่าจุดสัญญาณคืออะไรด้วยเหตุนี้เองค่ะลิสาก็เลยจัดทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะจุดสัญญาณนวดไทยโดยเราจะมีการบอกตำแหน่งอ้างอิงกายวิภาคศาสตร์นะคะตามแต่ละจุดสัญญาณต่างๆเพื่อทำให้จุดสัญญาณเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็จับต้องได้มากยิ่งขึ้นมีการบอกถึงผลการกดนวดแต่ละจุดนะคะโดยอ้างอิงหลักอนาโตมีนะคะหนังสือเล่มนี้ถ้าใครสนใจ ตอนนี้เนี่ยเราได้จำหน่ายไปแล้วกว่า 1,000 เล่มนะคะวันที่ 15 ธันวาคมนี้มี 30 เล่มใครสนใจพิมพ์มาค่ะ